เป็นสิ่งที่ควรทำในทุกๆวัน
ค่ะ
เขาก็เลยเห็นทุกวัน
ตรงนี้เราสอนไหมหรือว่าเขาทำตามเราเอง
คือด้วย
ผมว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ
ซึมซับเหรอ?
ซึมซับมากกว่า ทั้งทั้งคุณแม่ทั้งเจนนี่เองแล้วก็ตัวผมเองออกกำลังกายทุกวันนะครับ
ใช่ เออ
พอลูกเห็นก็หันซ้ายก็อ่ะแม่ออกกำลัง
อืม
ขวาก็พ่อออกกำลังเฮ้ยทำอะไรดี
<chuckles> พ่อก็ฟิตอา อืม
เอาออกกำลังกายด้วยใช่ครับ
เอาด้วยเอ อ
จริงๆเรามิกกี้เราดูไหมว่าลูกเราเป็นลูกสาวเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้ากิจกรรมที่เราสอนมันแมนๆเกินไปอยากจะเออมันต้อง
รู้
ก็ก็ลืมไปบ้างบางที
มีเบี่ยง เออมีมีเออเบี่ยงความเป็นเออ
จริงๆผมว่าผู้หญิงหรือว่าลูกสาวที่เล่นกีฬาหรือทำกิจกรรม active ผมว่าก็เท่อีกแบบหนึ่งนะครับ
เท่
เพราะว่าเริ่มแรกๆอ่ะเขาจะรักสวยรักงามที่แบบว่าเดินเต้นเหมือนคุณแม่
มันก็มี อ่า
เออ
เห็นคุณแม่แต่งหน้า
แต่หลังๆก็คือคลิปนั้นไม่มีแล้ว
โดนเบี่ยงเบน
คลิปนั้นไม่มีอยู่จริงแล้ว
<chuckles>
ก็มีก็พยายามห้าสิบห้าสิบยังมีวันนี้ก็เล่นแต่งหน้ากันบ้างทำผม
อา อ๋อ
แต่ว่าก็แลกกันเดี๋ยวก็เอ้ยมาเตะบอลกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โดะ แต่งหน้า
อ่า
ชวนแต่งหน้าโดยคุณพ่อเหรอ?
ใช่เพราะคุณพ่อทำผม
เขาชวนผมแต่งหน้า
ไม่เพราะคุณ
อ๋อ
ใช่
พ่อเป็นคนทำผมให้
เออใช่
ทำผมให้ครับ
ถักเปียใด ๆ ก็มี
เอ่ออาจจะไม่ถึงขั้นถักเปีย
อ๋อ
เอาแค่มัดจุกพอ
อ๋
เออ
ครับ
อ
เขาเป็นเขาเป็นคนรักสวยรักงามเบอร์ไหนครับ
จริงๆก็ตามธรรมชาติของเด็กผู้หญิงอะนะก็มีการแบบอยากแต่งชุด
อืม
princess บ้าง อยากอ่าทำเล็บทำผมบ้างครับ
อา
คุณแม่เขาแบบว่าเต็มที่เลยไหมสนับสนุนเต็มที่เลยไหมเรื่องของการรักสวยรักงาม
ก็ก็คุณแม่เขาก็สวยอยู่แล้ว แล้วลูกเขาก็เห็นคุณแม่เป็นไอดอล
เออ
นะครับ ก็สวยทั้งแม่ทั้งลูก
เอ
โอ้
ครับ
เลี้ยง เลี้ยงลูกกันเยอะ
อ
มีเวลาสวีตกันไหมครับคู่นี้?
ก็จริงๆ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นช่วงที่แบบเราอยากใช้เวลากับลูกเต็มที่
อา
เพราะว่าเขากำลังโตแล้วก็เราเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงอะนะ ก็กลายเป็นว่าทุกครั้งก็จะอยู่ด้วยกันสามคนซะส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
อืมจริงๆการเลี้ยงลูกเองมันเป็นยังไงบ้างมัน
แบบแบบ มันหนักหน่วงไหม?
มันโอเคกว่าการที่มีพี่เลี้ยงไหมสำหรับมุมมองนะวันเนี้ย
ต้องต้องตอบแบบนี้ครับว่าแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนสะดวกอะนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมชอบ ถึงแม้อาจจะต้องบริหารเวลาให้ดีขึ้น แต่แต่ผมก็ชอบผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
อืม
ต่อให้เราเอาให้ลูกมีพี่เลี้ยงแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้เวลากับลูกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วแต่บ้าน
อ๋อ
ครับแต่แต่แต่ทางผมผมโอเค
เออ แล้วแล้วทุกวันนี้ไอ้
ครับ
ไอ้เรื่องเก่าที่เราเคยแบบ
ครับ
ฟ้อง ชาวเน็ตที่มาแบบบุลลีลูกเราอะ
ครับ
มันจบหรือ มันหมดหรือยัง หรือว่ายังมีต่อไปเรื่อย
ก็จริงๆแล้วคดีแบบนี้ก็มีอายุความของมันอะนะผมไม่แน่ใจตัวเลขระยะเวลานะครับแต่ว่าก็จะมีอันที่กำลังอยู่ในขั้นตอนต่างๆเพราะว่าก็ใช้เวลาอยู่
ๆครับ ๆ อืม แต่พอเราได้ปก ออกมาปกป้องลูกเรา มันสบายใจขึ้นไหมคุณมิกกี้?
ครับ ก็รู้สึกว่าทำให้ทำให้คนที่เข้ามาบุลลีหรืออะไรเงี้ยได้เห็นว่าคุณไม่สามารถไปบุลลีใครก็ตามแล้วก็คิดว่ามันโอเคหรือว่าจะจะ
ครับ
เรียกว่าไม่มีใครส สามารถหาตัวฉันเจอ อะไรอย่างงี้ดีกว่า
ครับ ๆ
อืม
นะครับ
แต่พอนะแต่พอณวันนั้นเราดำเนินการไปแล้วตอนนี้มีชาวเน็ตมาช่วยเราเลี้ยงลูกมาหรือไม่มีแล้ว
อย่างเคส
เอ่อ น้อยมากครับน้อยมาก
อืม
แต่ แต่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าแต่ละคนหลากความคิดเห็น
ครับ
อ่า
เราก็รับฟัง แล้วก็ถ้าอันไหนที่เราเห็นว่าเหมาะสมก็นำมาปรับปรุงครับ
อย่างเคสก่อนหน้านี้มีโอกาสได้แบบว่าพูดคุยหรือว่าปรับปรับเรื่องอะไรกันบ้างหรือเปล่าครับ
ไก่เกลี่ยหรือเคลียร์อะไรกันบ้างไหม
เอ่อ จริง ๆ แล้วคือ คือผม ผมก็มี มีเจอบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้พูดคุยหรือไกล่เกลี่ยอะไร ก็ให้เป็นไปตามขั้นตอน
กระบวนการหมดเลย
ก็คือไม่ยอมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าทางคุณปู่คุณย่าก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้
ครับผม ก็เป็นหลานคนเดียว แล้วเราก็ปกป้องเต็มที่ รักที่สุด
คืออยากอยากให้เป็นเคสตัวอย่างไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ครับ อะไรนะครับ จริง ๆ ประมาณ สิบ กว่า สิบ กว่า แต่ละรายก็ใช้เวลาในการ
สืบ
สืบหาเจอ
ครับ
ดำเนิน เรียกมาไม่มา อะไรอย่างเงี้ย มันก็หลายเรื่อง
แต่เรา แต่เราก็ยินดีที่จะแบบเสียเวลาตรงนี้เพื่อจัดการกับสิ่งที่เขาทำไปโดยไม่ได้คิด
ใช่ครับผมไม่ได้ไม่ได้มองว่าเป็นการเสียเวลาการออกมาปกป้องครอบครัวเป็นสิ่งที่
ค่ะ ๆ
เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
เขามีพยายามที่จะติดต่อเอากระเช้าเอานู่นนี่นั่นมาขอโทษอย่างนี้มีไหมครับพี่
ตอนที่มันเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว
ก็ตามสตามสเต็ป
ตามสเต็ป
ก็ก็ตามสเต็ปอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกไปเราก็ไม่ได้ไป ไปอะไรตรงนั้น
อ๋อ
ก็คือรอ
เราไม่ได้ไปทำเขาก่อน <chuckles> เราไม่ไปทำเขาก่อน
เออ อ่ะอีกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อีกเลย
ครับ
เคยถามพี่เจนนี่ที่แบบว่าเรื่องเอ้ยคนต่อไปสนใจ
คนที่สอง
ครับ
จะไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนบอกว่าขอปิดเลย
จริงๆ จริง ๆตอนนี้ก็กำลังลงตัวในเรื่องของการทำงาน
โอ้โฮ
เรื่องของบริหารจัดการเวลานะครับ
ครับ
ครับ ก็ยัง ยังกำลังดีอยู่ตอนนี้
ก็คือยังอยู่คนเดียว
ยังไม่ได้มี แพลน ครับ
ยังไม่มีแพลนคนที่สองแน่นอน
ยังไม่ได้มีแพลน ครับ
ส่วนส่วนส่วนตัวเราเราอยากมีไหมพี่พี่เก้
ผม ผมยังไงก็ได้
อา
ครับผม ยังไงก็ได้ แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่ คือมันไม่ใช่ฝั่งผมคนเดียว
อ่า
อ่า
ครับ
เอาทางคุณแม่สบายใจด้วย
ใช่ คือผม
เออ
คุณแม่โอดถึงกับบอกว่าพอก่อนพอ
พอก่อน
เพราะผม
รู้สึก
ก่อน
ผมเข้าใจ
เหนื่อยมาก
การมีลูก หนึ่ง คนมันเป็นการเสียสละ ไม่ใช่แค่อุ้มท้องแต่มันเป็นการเสียสละทั้งเวลา
ครับ
ทั้งเรื่องอื่น ๆ
อือ ๆ
ซึ่งใครที่เป็นคุณแม่เนี่ยผมนับถือเลยนะ
อืม
เพราะว่าเราได้เห็นภรรยาเราเองที่อยู่ข้างเรา เราก็อยู่กับเขา ทำให้เห็นว่าเขาเสียสละมาก ๆ นะครับ
อืมแล้วอย่างโนล่าล่ะได้ถามไหม
ซึ่งตอนนี้
เออโนล่าครับ
ว่า เขาเจอเพื่อนเจอน้องเนี้ยเออเขามีความคิดเห็นยังไง
เขาอยากได้ไหมน้อง
ก็ตอน
ที่ไปเล่นๆกัน
น้องโนล่า
นี้ก็เล่นกับน้อง เล่นกับเพื่อนไปก่อน
ครับ
ครับ
ก็คือจะมีเพื่อนเล่นไปแล้ว ก็คือจะมีเพื่อนเล่นไปแล้ว
ครับ ก็มี มีเพื่อน เพราะไปโรงเรียนก็มีเพื่อนอยู่แล้ว
ไม่ได้มาเคาะ ไม่ได้บอก พ่อขาแม่ขาอยาก อยากมีน้อง อย่างเงี้ย
ไม่ เพราะ เพราะเราทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเพื่อนเล่นให้กับเขาอยู่ด้วยครับ
อา
แต่ไม่ได้มีการฝากไข่หรือฝากอะไรไว้ใช่ไหมพี่วิกกี้ค่ะ
เอ่อ ไม่ ไม่ได้มีครับ ไม่ได้มี
กลัวไหมว่าถ้าสมมติวันหนึ่งแล้วเราอยากมีจริงๆแล้วเรื่องของอายุเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยพี่
ผมว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับ
อา
คือไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นหมด
ไม่ได้ซีเรียส
อ่า
แต่คุณ คุณคุณเจนนี่ก็เต็มที่กับการกลับมาทำงานเต็มที่เนาะ
มีอะไร
ครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีลูกครั้งหนึ่งก็เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ๆ นะครับ ใช้ทั้งเรื่องเวลา ทั้งแรงกายแรงใจ เพราะฉะนั้นแล้วผม ผมนับถือเลย
ครับ ซึ่งตอนนี้นางก็ enjoy กับการทำงานมาก
ครับ ครับผม
แต่ช่วงนี้แบบว่าคุณภรรยาเซ็กซี่มากแซ่
เซ็กซี่ไม่หยุด
และยิ่งและยิ่งกลางปีจะ
บมาก
เอ๊ะ
เซ็กซี่มากกว่า
เออ
คำถามไม่ตรงกับสคริปต์ที่พี่เขานั่นเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเราถามตอนหลังว่าเออ
อ๋อโอเค
จริงเหรอเหมือนกันเหรอ
ครับ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้เราเทรนคนนี้
โอเค
นี่
เออ
อ่าให้เทรนหน่อยให้เทรนหน่อย
นี่นี่
ครับ
เออเพราะว่าเดี๋ยวกลางครึ่งปีหลังแฟนเราภรรยาจะเซ็กซี่มากกว่านี้เพราะว่ากับคาวินคลับ
ครับ
เป็นไงห่วงไหมคะห่วงคุณเจนนี่ไหมคะพี่มิกกี้ขา
อะไรนะ ก็เอ่อเป็นเป็นการทำงานนะครับเราก็เราก็เข้าใจเป็นเรื่องของการทำงานอยู่แล้ว
เขามีมาปรึกษาเราไหมตอนนั้นแบบเหมือนมันจะมีงานแบบแนวประมาณนี้ประมาณนี้มา
ก็คุยกันตลอดคุยกันตลอดครับใช่
แล้วเรามี limit ห้ามเขาไหมว่าได้เท่าไหนหรือสุดเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆด้วยความที่ผมอาจจะอยู่ต่างประเทศมา พักหนึ่งเหมือนกันนะครับเราก็ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
ไม่ไม่ได้ติดเรื่องนี้
ครับ คือใช่ครับก็คือเราก็ไม่อยากบอกว่าเห็นเป็นเรื่องประจำเพราะว่าอยู่เมืองนอกไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงแต่หมายถึงวัฒนธรรมเมืองนอกเมืองไทยมันก็
อ๋อ
การทำงาน
เออ
อ่าครับผม
แต่เชื่อในตัวของภรรยาเราเนาะว่าเขาก็มีแบบว่า limit ของในตัวของเขาเอง
ครับผมเชื่อก็เขาเขาเขารู้รู้อยู่ว่า ว่าว่า
ได้เท่าไหน
อ่าครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่ะถามเรื่องเรื่องงานแป๊บนึงเรื่องงานแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
ครับนึกว่าจะไม่ถาม
ไม่ถามว่า
เอาเลย
ไม่ได้ถามเหรอ
เรื่อง
สงสัยมานานแล้วคือเราก็มีซิกแพคแต่ทำไมมันยังมีไอ้ตรงเนี้ย
ครับ คือจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่ารอบเอวหลายคนอาจจะต้องการลดลงนะครับรอบเอวมันเป็นส่วนที่เส้นเลือดไปน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้เส้นเลือดของเราเพิ่มมากขึ้นหมุนเวียนมากขึ้น
ค่ะ
อืม
แน่นอนว่าการจะลดไขมันมันต้องทำให้พลังงานติดลบ
อืม
อ่าทานน้อยลงออกกำลังกายมากขึ้น active มากขึ้นเชื่อว่า ในนี้อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายกัน
เปิ้ลเปิ้ลตัวแทนกลุ่ม
นะครับ ครับ
ตัวแทนกลุ่ม
ก็อาจจะมีบ้างแต่แต่ทีเนี้ยจะทำยังไงนะครับก็พยายาม active มากขึ้นอาจจะยืนอาจจะเดินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับถือของยกของให้มากขึ้นแล้วก็ช่วยเผาผลาญ
แต่จริงๆในแต่จริงๆในคลิปเราเราก็มีซิกแพคเราก็ firm แต่ทำไมมันยังมีส่วนเกินที่
ครับ
ที่ยังเห็นได้ชัด
ตอนเด็กผมผมมีมีน้ำมีเนื้อหน่อยมันก็อาจจะเป็นไขมันที่สะสมมาตั้งแต่เด็กทั้งเรื่องผิวหนังเองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็พยายามพยายามจะลดแต่ถามว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเป๊ะดึงออกมาหมดมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้
อ่า
ครับ
อย่างนมแบบนี้ดีกว่านมวัวยังไง
คือจริงๆประชากรสมัยนี้อย่างที่คุณกรณ์ได้แจ้งไปนะครับว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการแพ้นมวัวนะครับหรือว่า lactose intolerance นะครับทำให้ดื่มไปแล้วเนี่ยมีอาการแพ้หรือว่าย่อยยากท้องอืดนะครับการที่มีนมนมโอ๊ต นะครับก็ทำให้มันย่อยง่ายทำให้หลายคนเนี่ยสามารถหันมาดื่มนมได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีวิตามินไม่ได้เป็นวิตามิน บี รวมนะครับแล้วก็มีแคลเซียมมีกากใยต่างๆทำให้มันช่วยทั้งคุมหิวทำให้อิ่มท้องมากขึ้นช่วยทำให้เรามีแรงมากขึ้นจากวิตามิน บี เพิ่มโฟกัสเพิ่ม energy ให้กับเราได้มากขึ้น
เป็นเป็นอีกตัวเลือกสำหรับคนที่แพ้
เป็นอีกตัวเลือกสำหรับคนที่แพ้นมวัว
ค่ะ
แต่อย่างหลายคนรู้สึกว่ามันกินยาก
ครับ
มันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้มาก
ก็ตามสูตรเมื่อกี้ได้เลยนะจริงๆแล้วอย่างสูตรแรกเนี่ยทำเป็น oatmeal ก็ได้ประโยชน์คาร์โบไฮเดรตที่ดีจากข้าวโอ๊ตได้ประโยชน์จากนมนะครับได้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆก็เป็นอีกสูตรหนึ่งหรือง่ายๆเลยก็ปั่นสมูทตี้แทนที่จะใส่น้ำเปล่าก็ใส่นม
นมเข้าไป
โอ๊ตเข้าไปก็ได้ประโยชน์มากขึ้น ครับ
โอเค
ให้มิกกี้ฝาก
ให้ฝากหน่อยจ้าฝาก
ฝากติดตามได้ที่ในคลิปเต้น
อ๋อ ครับก็สำหรับ ช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะครับทั้งการออกกำลังกายดูแลตัวเองโภชนาการก็สามารถดูได้ที่ Instagram แล แล้วก็ TikTok นะครับ มิกกี้ ดอท เอ ดอท เอ็น พี นะครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะพี่กี้ขอบคุณค่ะพี่พี่ก่อน
ขอบคุณค่ะมิกกี้ มิกกี้ยืน
insert กันค่ะ
ได้ครับ
แม่ถามว่านึกว่าจะถามเซวาต่อ
เออ
ขายของให้ภรรยา
<laughs> ขายของ จ้ะ
พี่กี้กล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่า
ค่ะ
ห้องนี้นะอืม
มิกกี้ขาหนึ่งสอง
แล้วหน้าเหมือนโนล่า
<laughs>
เหมือนจริง
พี่มิกกี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยนิดนึงมันโอเค
ครับ ได้เลย
อ่าพี่มิกกี้ทางนี้นะ
โอ้
พี่กี้ขอตอนนี้นิดนึงนะหนึ่งสองสาม
พี่มิกกี้คะกล้องนี้นะกล้องนี้ทีนะ อ่ะกล้องต่อค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มิกกี้ตอบ